สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับท่องยุทธจักรเบสวันนี้ช่อง Redfox ปะทะช่องจาขอบครับจาขอบนี่เป็น top 60 กว่าของเซิร์ฟเลยนะครับไม่ธรรมดาครับผม ฝั่ง Redfox มาในแผน 3-1-3-3 ครับแนวรุกใช้เนย์มาร์จูเนียร์ร่างใหม่ครับผมมิเชลพลาตินีคาวไฮส์ลูมินิเก้นะครับ ฝั่งจาขอบครับมาในแผน 4-1-2-3 ครับแนวรุกใช้ซามูเอล เอโต้ครับลูมินิเก้แล้วก็ลุดกุลลิตเป็นหน้าต่ำนะครับแต่ยืนข้างบนนะครับเป็นแผน นักแข่งนะครับผม เอาล่ะครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของจาขอบเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีขาวครับ Redfox มาในชุดสีแดงครับผม ไปที่ทางฝั่งของเจ้าเทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับปาดเข้ามาจังหวะนี้พันที่นี่ยกมาลูกนี้ได้สะบัดโอ้โหยังติดเซฟอยู่ดีครับชไมเคิล ไปที่ปิโลครับ มิเชลพลาตินีจ่ายทะลุช่องมาโล่งๆแล้วยิงติดเซฟแล้วครับโอ้โห เหลือจะเชื่อครับชไมเคิลของทางฝั่งจาขอบเซฟไว้ได้ครับ อาโนหาจังหวะเข้าอยู่ครับจิ้มมาที่มิเชลพลาตินีพลาตินีตั้งป้อมแล้วหยอดมาที่เสาสองยังเขี่ยออกมาได้ครับโอ้โห กุลิตตั้งมาแกเรตเบลให้มาครับเมสซี่เมสซี่ไหลขึ้นมาแล้วเอโต้จะ double touch ลูกนี้ลั่นไปก่อนครับเกือบไปครับ Redfox จอร์ดีอัลบามองแล้วครับปีโลยังไงครับเห็นเทนเติมขึ้นมาทางขวาแล้วปาดมาโล่งๆแบบนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห go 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 เอาละครับเป็นทางฝั่งของ Redfox เกมมิ่งขึ้นนำจาขอบไปก่อนแล้วครับ1-0ครับจากคาวไฮส์ลุมมินิเก้ครับ ดูจังหวะเข้าทำครับ ไหลมาแล้วปาดมาที่เสาสองครับ tap in เข้าไปครับจังหวะนี้ครับลุมมินิเก้ เบลไหลขึ้นมาเบลลิงแฮมให้มาที่เอโต้เอโต้ดึงจังหวะที่1กลับมาที่เบลลิงแฮม1-2ยังไงครับจ่ายมาที่แกเล็ตเบล go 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 โอ้โหไม่ยอมเหมือนกันครับจาขอบช็อตนี้ครับสวยๆเลยฮะ double touch แล้วซัดเต็มข้อจากแกเล็ตเบล เอาละครับทุกอย่างกลับมาเริ่มกันใหม่ที่1-1ครับ จาขอบขึ้นมาที่ซามูเอล เอโต้ครับข้างหน้ามีรอเอโต้ยังไงเอโต้มองแล้วไหลมาที่เมสซี่เมสซี่จ่ายมาที่แกเล็ตเบลให้มาที่เบลลิงแฮมยิงลูกนี้ไปติดเอโต้เพื่อนตัวเองแล้วครับมา เบลให้กลับคืนมาที่เมสซี่เบลจ่ายมาที่เอโต้เอโต้ขึงมาแล้วไหลมาลูกนี้ยิงติดบล็อกฟานไดแล้วครับโอ้โห จาขอบยังขึ้นนำไม่ได้ฮะ บาโจ 1-2 กับแกเรตเบลครับให้มาที่กาก้ากาก้าหนีมา1ครับกาก้าโยกกาก้าหาช่องเข้าแล้วไหลมาที่เนมาจูเนียร์แปรลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห แปรเบาไปเองครับจาขอบลูกนี้ครับ ยังแซงนำไม่ได้ครับมา และแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมครับ เป็นนั้นว่าจาขอบกับ Redfox เกมมิ่งกินกันไม่ลงครับเสมอกันไป1-1แบบสนุกเลยครับผมนี่ครับก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับเจ้าจาขอบครับ top 64 ของโลกครับผมโอ้โหโล่อย่างสวยครับทำยังไงถึงจะได้แบบนี้ครับท่านผู้ชม
Let's go!